ต่อต่อเมื่อกี้บอกพันสองแปดสิบ พันสองแปดสิบ รวมนี้ด้วยได้ปะ
ได้กำไรน้อย
โอ้โหเป็นเรื่องเลยครับพอดีลูกน้องโทรมาบอกว่าพลาสติกที่ใช้คลุมดินนะมันหมด นี่เดี๋ยวเราก็เลยต้องรีบขับรถไปซื้อเพื่อจะได้คุมให้เสร็จภายในวันนี้นะ แต่ปัญหาไม่ใช่ตรงนั้นนะดิ ปัญหา จะต้องไปเจอแม่ค้าท้อที่แบบว่า เขาเป็นคนพูด ดีพูดเพราะ
<laughs> พูดดี
เดี๋ยวเขามาเจอคลิปเราแล้วเดี๋ยวเราจะโดนเล่นไงเราต้องพูดให้เขาดีๆหน่อย แล้ว ผมจะไปซื้อพลาสติกคลุมดินเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าเราจะได้พลาสติกเนี่ยในราคามวนละเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเราจะไปต่อของต่อราคา ต่อให้ค่าต่อให้แลกเลยให้มันส่งกับซื้อช่องต่อแรกหน่อย เออจะมีอะไรอีกนะที่จะไปซื้อก็จะมีข้องออีกสี่ตัว โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านครับ
ร้านมานพการเกษตร
ไปทุกคนเดี๋ยวเราไป ไป
ไปไหน
ไปขยำแม่ขากัน
อะไร
มีความสุข ถ่ายคลิปลงยูทูบไหมนะ นะ เอฟ ซี YouTube กำลังเยอะ ร้านมานพการเกษตรครับ จะซื้ออะไรต้องหาเองนะ
ไม่ใช่โลกนะของเยอะของเยอะจัด
อืม
ถึงทำได้ก็ดี
เอา พลาสติกม้วนเท่าไหร่หรอ ฮะ เท่าเดิมวะห้าร้อยห้าร้อยห้าสิบ ต้องม้วน นี่แม่ค้า ที่ว่าโหด ที่คุยกันมาตลอดทางเลยว่าโหด
โอ้ใจดีจะตาย หนึ่งแปดสิบ
พันหนึ่งแปดสิบว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว พันหนึ่งแปดสิบนี่แถมเขางออีกสี่ตัวได้ปะ
ไม่ได้ ว่าไง
เดี๋ยวไปดูเขางอกัน
หมวยแล้วก็สามห้าหกสิบตัว
ไม่รู้ว่าเรา ไม่รู้ว่าเราจะต่อได้สำเร็จบ่อยแม่ค้าเก่งไรแล้ว
น้าเสาได้ปะ
จะโดนแม่ค้าเล่นแล้ว
ใส่ได้ป่ะนะ เอาใส่ได้ป่ะ
ไปไปเราไปทำภารกิจแล้วต่อ
เอาไม่ได้ด้วย ก็ดีไง
เนี่ยพันสอง
ถ้าเกิดใช้ตัวนี้ไม่ได้ ถ้าเกิดใช้ตัวนั้นอ่ะต้องใช้ข้อต่อตัวธรรมดา
แต่เรายังไม่อยากออกช่อง
ยังไม่ได้
เอามาแล้ว
ยังไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เออสุดแล้วธรรมดา
ต่อไปต่อไปมาต่อต่อต่อ นะ มือถ่ายคลิปสมัครเล่น
ถ่ายแล้วให้ตังค์ด้วยนะ
ต่อต่อเมื่อกี้บอกพันสองแปดสิบ พันสองแปดสิบ รวมนี้ด้วยได้ปะ
ไม่ได้กำไรน้อย
เนี่ยก็รวมนี้ด้วยพันสองแปดสิบ
จะดูว่าใครจะดูว่าใครเที่ยวกันถ้าคนซื้อกับแม่ค้า
เดี๋ยวก่อน เราถ้าเราไม่ได้ลดเราก็ต้องไปหาของเพิ่มหาของแถม พลาสติกสองม้วนก่อน
นะจ้าสองร้อยใช่ไหม
เรามาเกะกะการทำงานต้องเจ้าหน้าที่ มาเร็วๆควักตังค์จ่ายแล้ว พี่สบาย พลาสติกสองม้วน
อะไรพลาสติกถุง
สามสิบเซน แปดสิบเซน รูสามสิบเซน
อันเล็กใช่ไหมอันที่เคยเอาไปใช่ไหม
สองม้วน ครับ อืม ต่อต่อไม่แลกแน่เลยงานเนี่ย
เจ๋งนี่
งานเนี้ยจริง <laughs> ลิง
ขายแล้วค่ะ
สี่ร้อยหลา
อะไรนะครับ
สามสิบสมอโอเคถูกต้องครับ
ต้องขายให้ขายเลยนะ
ขาว
ต้องเอาไปใส่ในหม้อ
ต้องขายให้
ขาวผมผม
ได้ขอดูนะแม่ค้าหน่อยเร็ว
ไม่ได้บอกเล่นหมวยบอกไม่ได้บอกเลย
ผมว่าขาวนะ
ไม่ได้
เร็ว
ไม่ได้
บอก
แม่ค้า
ไม่ยอมนะ
รอบหน้ารอบหน้ารอบหน้า
แม่ค้าก็ค่อนข้างจะหน้าตาไม่ค่อยดีก็เลยไม่ชอบไม่โชว์
รอบหน้าโอเครอบหน้ารอบหน้า
ทีหลังก็นัดเขา
รอบหน้า
อืม
ที่
ค่อยมาใหม่ อีกสองเดือนมาใหม่
โอ้ยต้องเดินไปทำเพิ่ม
<laughs>
ไม่ได้ทำเพิ่ม
ใครว่าหน้าตาไม่ค่อยดี
สี่สามหกเก้าสิบสองร้อยยี่สิบ พันสามพอดี
พันสามพันสาม
พันสามต่อไม่ได้
มันสาวตอบมาได้ด้วย
ไม่มีแก็บช่องว่างให้ต่อเลยวะ อืมเราต้องหาของแถมสิงั้นนะ
อะไรอ่ะ
หาของแถมอีก
เราต้องหาของแถม
ฮะ
นี่นี่นี่ ได้แล้ว ไม่ได้ไม่ได้ลดไม่ได้ต่อแรกก็เอาของแถมไม่ดีอันเนี้ยอันน้อยพอ
ได้ได้ได้
<laughs> โอเคเดี๋ยวคลิปเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้เราไว้มาต่อกันใหม่ครับ ตอนนี้มันซื้อน้อยไงเดี๋ยวลองต้องซื้อหลักหมื่นแล้วมั้งคงจะได้ต่อแรกกันหน่อย ฐาน
หลาน
เหมือนอยู่
ไม่เหมือน
เขาโครงได้
ไม่ได้
ไม่ได้ ดูพุงก็รู้แล้ว
โอเคปะ
บ๊ายบาย
บายแล้วไม่ขายบาย
ไปนะจ๊ะ
ครับบ๊ายบายแล้ว
ครับ
บาย
เรียบร้อยต่อไม่แลกครับ
จบเลย
หืม พอเจอแม่ค้าแม่ค้าไม่ยอมเปิดหน้าไงถ้าแม่ค้าเปิดหน้านะต้อแรกไปแล้ว อืมแม่ค้าไม่ยอมเปิดหน้าก็เลยเรียบร้อยเลย ต่อไม่แลกเลย เดี๋ยวไว้นัดหน้า เดี๋ยวนัดหน้าต้องมาแก้มือ เดี๋ยวไว้นัดหน้ามาแก้มือ ก็วันนี้ก็มาซื้อของที่ร้านมานพการเกษตร จังหวัดนครปฐมนะครับ นี่ร้านมานพการเกษตรจังหวัดนครปฐมศูนย์เก้าสี่เดี๋ยวเราดูเบอร์โทรชัดๆอ่ะ ศูนย์เก้าสี่สามสองสามสามสามเจ็ดเจ็ดอ่า ก็เป็นร้านท่อที่ค่อนข้างจะถูกนะครับ ท่อก็ถูกนะของจังหวัดนครปฐม เอฟ ซี ถ้าเกิดเอ้ยไม่ใช่ดิ เกษตรกรท่านใดที่อยู่จังหวัดนครปฐมนะครับสามารถมาซื้อได้ที่ร้านมานพการเกษตรนะ แล้วก็บอกว่าผมอะแนะนำมาแต่ว่าไม่มีส่วนลดหรอก <laughs> ไม่มีส่วนลดหรอกบอกผมเนี่ยติดเนี่ยติดทำแตงเนี่ยที่มาต่อเก่งๆเนี่ย วันนี้ต่อไม่เก่งเลยไม่รู้เป็นไรพูดไม่ออก ต่อไม่เก่งเลยวันนี้
เจอแม่ค้าสวยหน่อยไม่กล้าต่อเลยอะ
อืม เออเดี๋ยว รอบหน้าเดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาต่อกันใหม่วันนี้ต่อไม่เล็ก
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep it safe. Don't you know you're everything I have? And I want to live, not just survive.